ค่ะ เฮาไปเบิ่งในพื้นที่ของจังหวัดหนองคายค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยงาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 พร้อมกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน และชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว นำเครื่องจักรกล ยานพาหนะเข้าซอยเหลือประชาชน ฟื้นฟูรื้อถอนบ้านเรือนที่ประสบเหตุอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายค่ะ พันเอกอธิเมธ สรุจเจริญ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 นะคะ สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน 904 กำลังพลจิตอาสา และกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว นำยุทโธปกรณ์ เครื่องมือช่าง เครื่องจักรกลหนักนะคะ รถแบ็คโฮ รถบรรทุกเทท้าย และก็ยานพาหนะอเนกประสงค์ ร่วมบูรณาการกับฝ่ายปกครองอำเภอท่าบ่อ เทศบาลตำบลบ้านท่อน ผู้นำชุมชนและประชาชนนะคะ เข้าซอยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอัคคีภัยในพื้นที่บ้านท่อนโพธิ์ศรี หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านท่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะคะ ที่บ้านเรือนถูกเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ก็เฮ็ดให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ จำนวนเจ็ดหลังคาเรือน ประชาชนต้องประสบความเดือดร้อน ขาดแคลนที่อยู่อาศัยและสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีวิต หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 ก็ได้เร่งเข้าซอยเหลือ โดยการส่งกำลังพลเข้ารื้อถอนซากบ้าน ซึ่งถูกไฟไหม้ และก็เคลียร์พื้นที่เพื่อเตรียมการฟื้นฟู และก็สร้างที่อยู่อาศัยให้ใหม่ โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 ก็ยังได้มอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ เครื่องอุปโภคบริโภค มอบให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยเจ็ดครัวเรือนอีกด้วยค่ะ
การดำเนินการในครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ให้หน่วยงานในสังกัดทุกหน่วยนะคะ ยึดถือหลักประชาชนต้องมาก่อนนะคะ และพร้อมเข้าซอยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในทุกโอกาส โดยยึดมั่นในบทบาทของการเป็นทหารของประชาชน ที่พร้อมที่เสียสละและอุทิศตนเพื่อความผาสุกของพี่น้องประชาชนค่ะ
ค่ะ กับกองทัพไทยซอยฟื้นฟูรื้อถอนบ้านเรือนที่ประสบอัคคีภัยที่จังหวัดหนองคายค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และก็พี่ๆ ทหารค่ะ
ค่ะ